ขายไม่แพงต้นละ10 บาท
เดี๋ยวให้รถครับตอนนี้เราอยู่กับคุณยายนะครับเดี๋ยวให้ยายแนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับ
นางเล็กสิงจันทร์จ้า
ครับผมยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ โอเคครับ
68ย่าง 69แล้ว
ย่าง69แล้วครับนี่ครับยางแข็งแรงครับผม นี่ครับคุณยายปลูกผักไว้หน้าบ้านนะครับยายปลูกผักอะไรบ้างครับ
มีคะน้ามีกวางตุ้งมีผักกาดเขียว มีผักชีจีนผักชีลาวมีหอมมี กระเทียมมีหอมแบ่งผักบุ้ง
โอ้หลายอย่างเลยเนาะ
แปลงหนึ่งมี4 อย่าง
นี่ครับ
<laughs>
แล้วทำไมปลูกเองครับทำไมไม่ซื้อเขากินครับง่ายครับ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบทำไมล่ะครับผม
ก็ทำมาทุกปี
อ๋อ
ทุกปีเลย
ปลูกทุกปีเลย
ทุกปีแต่ปลูกอยู่ฝั่งโน้นแต่ปีนี้พอดีได้ดินถมก็เลย
อ๋อปลูกอยู่คนละที่
ปลูกตรงนี้
ครับผมแปลแต่ก่อนตอนนี้มันเป็นที่ลึกเนาะ
ที่เป็นสระ
เป็นสระ
เป็นสระตรงนู้นก็สระตรงนี้ก็สระ
อ๋อแล้วก็ถมดิน แล้วก็ปลูกเลย
ได้ดินฟรีได้ดินฟรี
อ๋อได้ดินฟรี
เขาขุดตรงนี้เขาไม่ให้ขายเขาถมที่สาธารณะ
อ๋อ
เลยได้แค่นี้แหละไอ้สองบ้าน
ครับ นี่ครับก็อันนี้คือปลูกครั้งแรกใช่ไหมครับหรือว่าปลูกมาก่อนแล้วตัวนี้
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเนาะ
ทั้งก่อนปลูกตรงนู้น
อ๋อ
ก็ย้ายมาตรงนี้
นี่ครับตอนนี้ปลูกได้นานยังครับ
ได้เดือนหนึ่ง
ได้1 เดือนนะครับนี่ครับผม
ตั้งแต่ออกพรรษามาเดือนหนึ่ง
อ๋อ ต้นกำลังสวยต้นกระเทียม
ลาทำอันนี้หอมแดง
หอมแดงนะครับหอมแดงกำลังสวยแล้วนะครับผม รองพื้นด้วยปุ๋ยอะไรบ้างครับตัวนี้ครับ
นูนปุ๋ย หมักใหญ่เอาหมอกรองกับ
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยคอกมาผสมกัน
อ๋อ
รดน้ำเสร็จก็หมักไว้
ครับผม
เวลานี้ยายเอามาใส่
ครับต้องบอกก่อนเลยเนาะว่ายายปลูกโดยใช้อินทรีย์เนาะไม่ใช้เคมีเนาะ
ยายใช้อินทรีย์ไม่เคยใช้เคมีหรอก
ครับผมดูแลสุขภาพของตัวเองเนาะ ให้ปลอดภัยนะครับ
ก็ยายไม่มีโรคที่ไหน
อ๋อนี่ครับผมแข็งแรงครับผม
ไม่มีเลย ความดันไม่มีเบาหวานไม่ไขมันอะไรไม่มี
นี่ครับทุกคนต้องพึงปรารถนาเนาะเกิดมาไม่มีใครอยากมีโรคนะครับอยากให้ร่างกายแข็งแรงนะครับดูคุณยายเป็นตัวอย่างนะครับกินอาหารพืชผักที่ปลอดภัยนะครับแล้ว
จ้ะ จ้ะ หอมกระเทียมยายไม่เคยซื้อทุกปีพริกก็ไม่เคยซื้อ
อ๋อก็แปลว่าปลูกนี่คือเก็บไว้ข้ามเลยข้ามไปปีต่อไปใช่ไหมครับ
จ้าจ้าจ้า
อ๋อ นี่ครับหลังจากเหลือกินนี่คือเอาไปไหนบ้างครับมีการเอาไปขายไหม
โอ้ไม่เหลือหรอกมาขอซื้อเป็นแถวเลย
อ๋อ
นอกจากไม่ขาย
<laughs> นอกจากไม่ขาย
เอาไปทำบุญด้วยแจกคนด้วย
มีทั้งทำบุญมีทั้งแจก
มีงานศพก็เอาไป
อ๋อ นี่ครับ
ช่วยงานศพ
คุณยายใจดีนะครับผม มีทั้งทำบุญมีทั้งแจกนะครับ
ก็ยายจำศีลมาเท่าไหร่ปีตั้งแต่อายุ50แต่ทำบุญทำตลอดแต่ไปจำศีลนี่
อ๋อ ครับ
ตั้งแต่อายุ50
ครับ ฝั่งนี้ก็จะมีต้นหม่อนนี่ต้นหม่อนนี่ต้นหม่อนแบบไหนครับกินใบหรือกินผลครับ
ทั้งใบทั้งผล
อ๋อ
มีผลมาใช่ไหม
เขาสั่งหรือว่าแบบไหนครับตัวนี้ครับ
เขาสั่ง
เขาสั่งเอา
เพิ่งย้ายออกมายังไม่แข็งแรงเขาจะเอาแล้วแต่ยังไม่ให้เขาเอาไปให้มันแข็งแรงก่อน
อ๋อ อันนี้ยายเพาะเองใช่ไหมครับต้นหม่อน
เพราะเอง
อ๋อ กี่เดือนแล้วครับต้นนี้ครับต้นหม่อนครับ
เดือนกว่า
เดือนกว่านี่ครับ
ทำบ่อนปลูกหอม
นี่ฮะใครสนใจต้นหม่อนก็มีขายที่นี่มีขายด้วยไหมครับ
ขาย
ขายเนาะขาย
ต้นละ10 บาท
ต้นละ10 บาทนี่ครับผมใครสนใจก็
นู่นส้มโมง
ผักชีโมง
ส้มโมงนะสมุงอยู่นะ
อ๋อส้มโมงนี่ครับ ส้มโมง ส้มโมงนี่ต้นกี่บาทครับ
10 บาทเหมือนกัน
10 บาทเหมือนกันนี่ครับ ใครที่ผ่านมาตรงนี้มาอุดหนุนคุณยายได้นะครับผม
ใกล้จะหมดแล้ว
อ๋อ
เอาไป
ส้มโมงนี่คือเพาะยังไงครับเอาเม็ดหรือว่าเอาอะไรครับ
เอาเม็ดไปต้นมันต้นใหญ่มา
อ๋อโน่ครับท่านผู้ชมครับด้านข้างหน้านู้นจะมีต้นใหญ่นะครับ มันมีเม็ดใช่ไหมครับ
มีแต่นี่กำลังมีลูกยังไม่มียังไม่แก่หรอก
อ๋อ ก็เอาเม็ดมาเพาะนะครับอย่างที่เห็นเลยนี่ครับผม อย่างที่เห็นเลยต้นกำลังสวยงามนะครับผม ตรงนี้ก็นี่ครับมีน้ำผักชีนะครับผักชีลาวผักชีไทยมีทุกอย่างเลยนะครับที่ปลูกที่เรากินเนาะ
อย่างละ10 บาทนะนี่ <laughs> ลงทุน
ลงทุนอย่างละ10 บาท
อย่างละ10 บาท
นี่ครับผม
40 บาทเองแปลงหนึ่ง ผักชีลาว10คะน้า10 กวางตุ้ง10ผักกาดเขียว10
ครับ ครับ
ผักชีจีนเลย
นี่ครับ
ห่อหนึ่ง60 บาทแต่แบ่งให้คนชาวบ้านตั้งเยอะแยะแบ่งให้หลานๆเอาไปปลูกด้วย
นี่ครับอยากให้ดู ครับ อยากให้ดูคุณยายเป็นตัวอย่างเนาะปลูกกินเองนะครับ
ปลูกเอง
ไม่ควรที่จะซื้อเขากินเนาะ ตรงนี้ก็จะล้
ล้อมกันหมาไม่มีไก่หรอกไก่ให้อาหารมันมันก็ขังไว้
อมตะข่ายไว้ อ๋อมัน
แต่หมามันเยอะ
ครับ
มันตรงขอบถนนเนาะ
ครับตรงนี้ต้นอะไรครับผม
ผักปังค่ะ
ผักปลังนี่ครับผักปลังนี่ใช้อะไรปลูกครับใช้เม็ดหรือใช้อะไรครับ
เม็ด เพาะเสร็จก็ย้ายมาปลูก
อ๋อยายพ่อเองเหรอครับ
เพาะเอง
นี่ครับสุดยอดครับผมพ่อเอง นะครับ ปลูกแค่นี้ก็มีกินตลอดเลยนะครับผม แล้วหลังที่ปลูกเสร็จแล้วหมดรุ่นนี้ก็จะปลูกอีกรอบหนึ่งไหมครับ
ปลูกไปเรื่อยๆ
ปลูกไปเรื่อยๆเนาะ ก็แปลว่าตรงนี้คือที่มันสูงแล้วสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีเนาะ
ว่าตอนแรกก็ปลูกทางนู้นแต่พอดีได้ดินใหม่ก็ลองทางนี้
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมขนาดดินใหม่นะครับดินใหม่ก็คือยังสวยนะครับถือว่าสวยเลยนะครับต้นกำลังสวยนะครับใส่ปุ๋ยคอกของเรานี่นะครับผมมี ยายเลี้ยงวัวด้วยใช่ไหมครับ
ควาย
อ๋อเลี้ยงควายนะครับ
ควาย4 ตัว
นี่ครับเป็นโรงปุ๋ยอย่างดีนะครับผมเอามาใส่ได้เลยนะครับ
ควายก็ไม่ได้อยู่กับดินนะ ปูพื้นเสร็จก็ทำโรงให้มัน แล้วปุ๋ยมันจะได้คุณภาพ
ครับ
ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวมัน
อ๋อนี่ครับมีทุกอย่างนะครับ ที่พืชต้องการเลยนะครับผมส่วนโซนนู้นก็จะมีการปลูกต้นอะไรบ้างครับฝั่งนู้นครับ
ฟักทอง
ฟักทองนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟักทองนะครับกำลังโตนะครับผม มีทุกอย่างนะครับ
ไว้ที่จอดรถไม่กล้าปลูกฝั่งนี้เพื่อมี
อ๋อ
งานมีการอะไรก็ไว้ที่
โซนหน้าไว้จอดรถนะครับด้านนี้ก็จะมีฟักทองนะครับแล้วก็มีต้นตะบองเพชรนะครับ อันนี้ก็
โอ้ยดาวเรืองยาเหี่ยว
<laughs> มีดาวเรืองนะครับผม
เอาน้ำมา พรมให้มันหน่อยเร็ว
ต้นดาวเรืองน่าจะร้อนนะครับผมตอนนี้พ่อดาวเรือง นะครับ
ไปเอาไอ้ที่ฉีดไอ้รีดผ้านะมาฉีด
นี่ครับต้นตะบองเพชร
อันนี้ของร้านมันทำ
ของหลานใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟักทองนะครับ เป็นฟักทองลูกเล็กลูกใหญ่ครับ
รู้10 บาทนะดิลงทุน
อ๋อลงทุนทุกอย่างที่นี่ลงทุน10
ซองหนึ่ง
บาทนะครับผม
10 บาท
นี่ครับปลูกไปประมาณ4ต้นเนาะ
จาก หลุมละ4ต้นได้ 10หลุม4 บ้าง2บ้าง3บ้างแล้วแต่
หลุมละ 4ต้น นี่ ครับผมนี่ฮะ
เม็ดมันจะหมดก็เลย3 2
ต้นกำลัง
กลางคืนยายจะส่องจับไอ้ตัวนี้แหละ
อ๋อแม
แมงเต่าทองล่ะ
งเต่าทองนะครับท่านผู้ชมครับยายจะไม่ใช้สารเคมีนะครับกลางคืนก็ใช้ไฟส่องจับ
ส่องบี้ซิ่ง เพิ่งเห็นวันนี้อีก
ครับผม นี่ครับอันนี้คือต้นมันโตแล้วเนาะแมงอาจจะกินไม่ทัน
จ้าอันนี้กำลังจะเลื้อยแล้วเถาวัลย์มันจะ
ครับ
เป็นเถาวัลย์แล้ว
<laughs> นี่ครับใช้พื้นที่เกิดประโยชน์นะครับนอกจากฟักทองก็มีนี่ครับต้นมะเขือ
อันนี้เห็นมันเกิดในแปลงผักทางนู้นก็เลยขุดเอามาใส่ทางนี้
<laughs> นี่ครับ มะเขือเทศเนาะ
จ้ะ
มะเขือเทศแล้วก็มีมันญี่ปุ่นไหมครับ
มันญี่ปุ่นมันแครอทนะ
นี่ มันแครอทนะครับ ปลูกไว้รอบด้านนะครับผม นี่ครับผมเป็นบุคคลตัวอย่างนะครับที่อยากให้ทุกท่านมานะครับอยากให้ทุกท่านทำตามนะครับเรามีพื้นที่อยู่ในบ้านบริเวณบ้านครับเราก็ปลูกผักกินเองนะครับปลอดภัยนะครับไม่ต้องไปซื้อเขากินนะครับปลูกเองกินเองนะครับดูจากคุณยายนะครับขยันนะครับไม่มีโรคไม่มีภัยนะครับผม
มันมีโรคประจำตัว
ตื่นมาก็อยู่กับสวนเนาะ
โหยังไม่ล้างหน้าหรอก
<laughs> ยังไม่ล้างหน้าเราลุยสวนก่อน
ลุยสวนแล้วเดินชม
เดินชมสวนเนี่ยเนาะ นี่ฮะ ความสุขนะครับดีกว่าเราอยู่เฉยๆนะครับผม
ฉีดยัง
ฉีดแล้วจ้ะ
ฉีดเยอะๆหน่อยลูก
นี่ครับลูกหลานยายนะครับมาช่วยกันนะครับ
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับนี่ฮะ
เตี้ย
ดูนะครับผมบรรยากาศที่หลายคนน่าจะอิจฉานะครับบรรยากาศที่หาได้ยากนะครับอยู่บ้านเรามีความสุขนะครับอยู่กับ การทำเกษตรมีพืชผักมีอะไรต่างๆอยู่กับครอบครัวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีนะครับรอบด้านนะครับอันนี้ต้นอะไรครับยายที่อยู่ข้างบน
เลย มันอะไรเขาเรียกมันอะไรภาษาไทยโรคบ้าอยู่นะ
อ๋อ
ไม่มีแล้วทุกวันนี้
ทุกวันนี้หายากมันเป็น
เป็นมัน
มันอะไรจำชื่อไม่ได้นะครับ
อะไรโบราณดั้งเดิมปู่ย่าตายายเรา
เป็นมันแบบแรกๆเลยนะครับผม เนี่ยใบจะเป็นอย่างนี้ครับ ทุกวันนี้หาได้ยากต้องเก็บไว้นะครับ
ภาษาลาวเขาเรียกมันอีลอก
มันยอกนะครับ
มันอีลอกแต่ภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้
ฝั่งนี้ก็จะมี
มันฝรั่ง
มันอะไรนะครับ
มันฝรั่ง
มันฝรั่งอ๋อ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะมีพริกนะครับผมพริกก็มีนะครับ
เก็บขายเมื่อวานนี้
พริกได้เก็บขายนะครับมีกะเพราเนาะกะเพราก็มีนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ผสมผสานนะครับแมงลัก โหระพาก็มีนะครับ ปลูกไว้รอบบ้านนะครับ นี่ครับกับคุณยายนะครับยายขยันมากนะครับ สุดยอดนะครับ พอดีขับรถมาเห็นปุ๊บเห็นยายอยู่กับแปลงผักผมก็เลยหยุดรถมาดูนะครับมาชมนะครับ นี่ครับ
เริ่มปลูกยังไม่สวยหรอก
อ๋อ
ยังไม่ได้เรื่องอะไรมาเลย
ครับ เหนื่อยไหมครับคุณยายแต่ละวันครับผม
เหนื่อย
เหนื่อย แต่มีความสุขเนาะ
จะมีความสุข
มีความสุขนะครับเห็นไหมครับ
พรุ่งนี้ไม่ทำหรอกวันนี้เหนื่อยมากถ้ามีแรงก็พรุ่งนี้ยังไม่ล้างหน้าหรอก
อ๋อ ครับผมเหนื่อยมีความสุขแต่ได้อยู่กับหลานๆนะครับหลานๆอยู่เต็มเลยนะครับผม นี่ครับได้อยู่กับครอบครัวนะครับ
นี่เหลนด้วยนี่
อ๋อเหลน
นี่เหลนนี่เหลนนี่เหลน
<laughs> เหลน นี่ครับผม <laughs> ดูครับความสุขนะครับที่หาได้ยากนะครับผมได้อยู่กับครอบครัว
นี่หลาน อันนี้อยู่เมืองนี่
อ๋อ
เขามาเยี่ยม
นี่ครับชีวิตแบบนี้ก็มีความสุขแล้วนะครับผมนี่ฮะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณยายนะครับที่ให้มาชมนะครับ
<laughs> เจ๊หมดเราบอลเจอ
<laughs> ขอบคุณคุณยาย
มาถูกที่เลยเนาะ
นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสาธุอายุวนะสุขะพละ
ครับ
อยู่เย็นเป็นสุขเจริญต่อหน้าที่การงานต่างอาสุขเนียเนาะ
สาธุ
มีศีลธรรมคุณธรรม